สวัสดีมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 25 เมษายนนะคะ คุณได้ The Tower กลับหัวเขาได้เด็กถือคทา วันนี้นะคะ ถ้ามีสถานการณ์ยากลำบากนะคะ ที่มันรู้สึกว่ามันเปราะบางเนี่ย คุณจะประคับประคองมันไปได้นะคะ ทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องทั่วๆไปเลยนะ สามารถที่จะรับมือกับทุกอย่างได้นะคะ แฟนได้ไพ่เด็กถือคทา วันนี้เขามี passion สูง อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินการค้าขายอะไรของเขาส่วนตัวเนาะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็มี passion เพิ่มขึ้นนะคะ อยากที่จะร่วมทางกันไป มีไพ่ trust แล้วก็ give your relationship a chance ตรงนี้นะคะ ถ้าอ่านตามหน้าไพ่มันมีโอกาสเป็นไปได้คู่ไหนที่ทะเลาะกัน แฟนจะกลับมาง้อนะคะ แล้วก็คุณก็จะให้อภัยเขาได้ แล้วก็ไปต่อ ถึงแม้ว่าจะเคยมีปัญหาที่มันเปราะบางมากๆในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ trust นี่หมายถึงสามารถเชื่อใจกันได้นะ คนโสดสนิทวันนี้อาจจะวุ่นวายกับชีวิตตัวเองปัญหาเยอะ แต่จะมีคนเจ้าเสน่ห์เข้ามาตามตื้อนะคะ ยังไงก็ลองเปิดใจดูค่ะ